เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็มาอยู่ในเฮลิคอปเตอร์นะแล้วทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยปกติฉันต้องอยู่ข้างล่างนี่หว่า แล้วทำไมจู่ๆฉันเผลอโดนไอ้นี่มาได้ ให้ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะ ตอนนี้เราอยู่ความเหนือ242 ฟุต เหนือความสูงของพื้นดินของโลก ผู้หญิงนั้นมันใครวะ เออ เฮ้ยอย่างนี้ฉันต้องไอ้นี่แล้วเหรอ เออฮัลโหลครับ มีอะไรเหรอ เออ คุณคือใครครับคุณจับผมมาที่นี่ได้ไงครับ ฉันไม่ได้จับนะฉันก็แค่ เห็นนายนอนอยู่นะฉันก็เลย มา จับฉันจับนายมาที่นี่ อะไรคือจับฉันนะคุณ <laughs> คุณพูดผิดแล้ว ฉันพูดผิดเหรอเอาใหม่ <coughs> อ่ะโอเคอ่ะ ฉันจะจับคุณมา ที่นี่เพื่อฉันจะมีเรื่องกับบอกนะ อ้าว ไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ เฮ้ย อ๋อคือฉันจะบอกว่าฉันมีเรื่องก็คือ ฉันเป็นนักบินที่นี่ ฉันก็แค่อยากจะ ให้คุณมา อยากจะจับคุณมา ให้ฝึกการเล่นนักเครื่องบินอะไรอย่างนี้ไง ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเฮลิคอปเตอร์ แต่ เดี๋ยวขอคุยก่อนนะไปอยู่ตรงนู้นกันนะ อ๋อก็ได้ก็ได้ ฮัลโหลฮัลโหล เอ่อ นี่ทาง นี่ฮัลโหลครับฮัลโหลค่ะ เอ่อ เอ่ม เฮ้ยนี่อะไรดิเฮ้ยป่านนี้คง ให้ปล่อยมาตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ย คุณ อะไรเหรอ พอดีฉันจับคุณมาเพื่อ มาแค่ให้ลองขับเฮลิคอปเตอร์เฉยๆอ่ะ อ้าวจริงเหรอ จริงเหรอ นายไม่ได้โจกใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้โจ๊กนะไม่ได้โจ๊ก ไม่ได้โจ๊กไม่ได้โจ๊กจริง
บ้าเปล่าเนี่ย
ๆ อย่างนี้ต้อง จะอยู่ในไทยยิงสเปซด้วยเนี่ย ต้อง ทำยังไงดีแล้วเนี่ย มีอะไรเหรอคะ อย่างนี้ต้องแผนชั่วแล้ว เปล่าไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร นั้นฉันไปก่อนนะ เอ้ย ฉันต้องให้ขับมันอัตโนมัติแล้วล่ะ
ใครมันทักมาวะ
อะไรใครทักมาล่ะใครทักมา
ไม่มีใครทัก
ไม่มีใครทักมาใช่ไหม
ใครมันทักมาหน้าจอไม่รู้อ่ะดิ เอ้า
คุณเป็นผู้เล่นนะสิ เปล่านะฉันไม่ใช่ผู้เล่นอ้าวนั้นจะไปก่อนแล้วนะ เอ้ย
เฮ้ย ฉันต้องแผนชั่วละ โอเค คุณผู้หญิงครับ
อะไรเหรอคะ
ไม่ทราบว่าคุณจะดื่มน้ำมาสักหน่อยไหมครับ
ก็ได้นะ
นี่คือน้ำ นี่คือน้ำอะไรไม่รู้อะแต่น่าจะเป็นน้ำแอปเปิลนั่นแหละ
แอปเปิลเหรอ ทำไมรู้สึกว่าแอปเปิลมันไม่ใช่สีแดงๆนะ
ก็แล้วแต่ว่าแอปเปิลนั่นแหละ
เออ ไอ้ เดี๋ยวเชื่อดีไหมเนี่ยก็ได้ นั้นขอลอง นะ คุณไปก่อนฮะเดี๋ยวต้องขับเครื่องบินก่อน
เอาก็ได้ เฮ้ย
มีอะไรเหรอคะ
เปล่าไม่มีจริงๆไม่มีนะ
เฮ้ย เฮ้ย รู้สึก
เฮ้ย แผนมันต้องสำเร็จแน่นอนฮะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย น้ำอะไรเนี่ยฉันต้องลองกินดูหน่อย โอ๊ยแอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสำเร็จฮ่าฮ่าฮ่า ฉันต้องจับไอ้ผู้หญิงคนนี้ไปทำอะไรดีฮะ
เฮ้ย
นายมันกล้าดีนะที่จะจับฉันมา ให้ขับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยล่ะฮะ นายคิดดูนะว่า คิดว่าฉันไม่ได้โหดขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อีหวังตายแน่นะ
Five hours later โอ้ย อะไรเนี่ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ้าวว่าไงไม่ได้เจอกันนานนะ
นี่นาย จะทำอะไรฉันน่ะ
ฉันก็ มีของใหม่ให้เธอไงล่ะฉันอยากให้เธอทดสอบ นะ
นายจะให้ฉันทดสอบอะไรอ่ะฉันรับได้อยู่แล้วนะ
อ้าวเอานี่ไป ฉันโยนให้
What? What the fuck?
เฮ้ย ต้องโยนให้สิ
อะไรเนี่ย
นี่คือถังน้ำ challenge ก็คือถ้าหากว่าเธอรอด จากการตกจากที่สูงระหว่างน้ำ แสดงว่าเธอผ่าน แต่ว่าเธอไม่รอดแสดงว่า ทุกอย่างจะจบลง
นี่ นายทำอะไรบ้าๆฉันเนี่ย
เปล่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แล้ว อะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อนนะฉันยังไม่เตรียมพร้อมเลย นี่มันความสูงประมาณสัก200กว่าเลยนะ200กว่าฟุตเนี่ย
ช่วย200กว่าฟุต กะลากกะโหลกแมวอ่ะ เฮ้ย จะให้ตบจะให้ลงไปดีๆหรือจะลงไปด้วยน้ำตา
เออ เออ
ลงไป เฮ้ย ลงไปซะ
No อย่างนี้ต้องเดียวละ
เฟลรอบที่สอง <laughs>
นายคิดว่าฉันตายแล้วตายเลยเหรอ ฝันไปเถอะ ฉันคิดว่าฉันสามารถเวียนว่ายตายเกิดได้
ฮะ งั้น ได้ นายคิดอย่างนี้นะ ลงไป ฮะ ลืมไปว่ามันก็เกิดได้นี่หว่าลืม
นี่นายอย่าคิดนะถ้านายตอบฉันนะฉันจะถีบนายลงไปเลยนะ
อะจริงเหรอ อย่าคิดนะ ว่าแกจะเป็นผู้หญิงแล้วจะลงไปได้อะ ฮะ ฝันไปเถอะ ใช่ลงดีๆหรือลงด้วยน้ำตา
อ่ะลงดีๆก็ได้อะไป
โอ้ย fail หลายรอบแล้วเนี่ยไอ้เดี๋ยวก่อนนะ funny moment จริงว่ะ ไหนบอกลุงดีๆไง
อันนี้กันลงดีๆวะเนี่ย เฮ้ย ก็ได้วะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อยากจะบอกว่ามันรอดอ่ะ เฮ้ย ทำไม นี่ฉันหลอก ให้ไอ้ดาวสาวนั่นมาไอ้นี่เหรอโอ้ยไม่นะ นายอย่าคิดอย่างนี้สิ โอ้ย แล้วฉันก็ไม่มีถังน้ำด้วยกูตายดีกว่า เฮ้ยจำเลยจะไม่ได้กินนี่หว่าลืม
เอ้ย หุย หัวใจวายตายเลยนะเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย แล้วฉันก็มาอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง โอ้ รู้สึกว่า แป๊บนึงนะฉันจำได้ว่าฉันต้อง อะไรสักอย่างหนึ่งละ เอ้ย ฉันมีดาบที่เนี่ย เฮ้ย รู้สึกว่า มัน ที่นี่ไม่น่าอยู่แล้ว ไปดีกว่า เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้สิ เฮ้ย อย่างนี้ต้อง จับสักหน่อยซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่ฉันต้องใช้คำสั่งอีกแล้วเหรอเนี่ย
More than talking, more than walking in the streets. New desire, take me higher, lift me higher with your speed. I need fire, get the satellite if you wanna.